ไดโนเสาร์ วันนี้ก็ มันก็มาสดร้อนเลยนะ ก็คือจูราสสิก นี่ ให้ดู นี่มันอัปเดตเยอะเลย ปกติมันจะมีสองอันนี้ แต่ว่ามันเลิกอัปเดต ผมเหรอ ไม่เหลือ ดู ซูมไม่ถึงเลย ไดโนคอนอยู่ไหนวะ ไม่เจอไดโนเสาร์ โอ้ ฮัลโหลครับ โอ้ย แบกิว โอ้ย อีห่าเอ้ย เฮ้ย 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 หนึ่งทีครับ ขอหนึ่งที โอ้โห นี่อะไรโดนเต็ม โอ้ย ไก่ โอ้ย ไอ้ห่า โอ้โห เป็นคนไม่แม่นอยู่แล้วครับ โอ้ย อย่ามาทำไม เลือดยิ่งน้อยอยู่ ตุ๊บ ไม่เกี่ยว โอ้ย ฮะ แม่เจ้า นึกว่ามันจะตัวใหญ่ ตัวเล็กเท่าเนี้ย โอ้ย ไม่ถึง เลือดมันยิ่งน้อยอยู่ หนึ่งที โอ้โห เต็ม ไม่มีไดโนคอนเพราะว่า แพ้ ครับ นี่แหละ โอ้โห ซอมบี้ทีเร็กซ์ มานี่หน่อย เอา เฮ้ย บาริโอ จะไปรอดมันทำไม โอเค รวมวง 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 ตุบ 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 เหมือนแย่งกันไออะโลซอรัส ไม่ใช่ บาเรียนิก ดูเป็นซูโคเมมัสนะเนี่ย ตอนแรกอะ เต็ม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 เนี่ย ก็คือตาย ผมเนี่ยแหละตาย แล้วผมได้มาไหม ไม่ได้เลย ไอคนนั้นมันได้ ใช่ ไอ้เหี้ย ซอมบี้ทีเร็กซ์ ร่วม ร่วมดิ ใครจะไม่ร่วม โอ้โห เชี่ยไม่โดนอีก ด้วย ช่วยด้วย แม่จ๋า บื้อ ตู้ ตาย อีกแล้ว โดนทุกวัน โดนทั้งคืน ไม่ อย่า มูฮ่าฮ่าฮ่า ไม่โดน ไม่ นี่เราจะตาย ช่วยผมด้วย เอาเฮ้ย มันลากสกอร์เปียนเล็ก โอ้โห เหี้ยหนักจัด อ้าว ทำไม ละคร รถไฟมันก็เปลี่ยนไป Toilet paper. โอ้ โอ้โห ดราก้อน อะ เฮ้ย ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือ นี่ เพชร 200 เองเหรอ น้อยยังวะ แต่ ไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะ จะเอาแค่สามสี่รอบนั่นแหละ สักห้ารอบเลย ถ้าผมยังไม่ได้ไดโนคอร์นี่ก็คือผมตายไปเลย เชียเลย ไดโนคอร์ อื้อ ตัวอะไรวะ อ๋อ นึกว่าทีเร็กซ์ โอเค จะวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็ เอา เชี่ย มันเริ่มขยับแล้วนะ เขาเรียกว่าได้เปรียบไม่เหลือเศษ ได้เปรียบก่อน เริ่มก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เอา แย่งเหยื่อตัว เฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้าไม่โดน ตู้ม เฮ้ย จะตายแล้ว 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 ฝีมือผมเนี่ยแหละ ทำให้มันตาย ตายเอง ตายเองไป ไอ้ห่า เฮ้ย ตก เหือนั่น ผมตายเอง นี่อะไร โอเค ไม่ต้องสนใจ เอา ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย มารอบที่สาม ใกล้แล้ว ขอเถอะ อุ้ย สไปโน แซ่บ โอ้ย แม่ แม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอา โอ้ย พระเจ้าช่วย เรียกว่าตัวลิจิตเนี่ย อยู่ด้วย อยู่ด้วย อ้าว ไม่สนเลย ไม่เบื่อแล้ว ตื้อ ตาย เฮ้ย มาแล้ววะ ไม่สนว่าลูกใคร กูจะทำหมด ไอ้สไปโนอย่าแย่งเหยื่อตู นี่กัด กัด กัด กัดเข้าไป กัดเข้าไป กัดให้หมด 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 มากัดให้หมด กัดให้หมด โอ้ย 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 กัดให้หมด เอื้อ กัดให้หมด ตายเลย รอบสุดท้าย ไม่ใช่ รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ไม่ ผมต้องหาไดโนคอร์ให้เจอ โอ้ย บันไดมันขึ้นตรงไหนวะ เห็นในภาพอยู่นะ ปีนขึ้นได้ปะเนี่ย ต้องเก็บอันไหนวะ ต้องเก็บมาจากไหนเนี่ย กัด กัด โอ้ย ห่าเอ้ย วันนี้จะได้ไดโนคอร์ไหม มาลุ้นกัน ตรงนี้มีถ้ำ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน โอ้ย ยังไม่ได้ไดโนคอร์เลย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เบลลี่ ตัวอะไรตัวสูง เฮ้ย กง กง ตัวอะไรวะนั่น ฮะ ฮะ เดี๋ยว โอ้ย แม่เจ้า ไม่โดนครับ ต้องอยู่ไกลๆ ด้วยไง จะถีบได้ปะเนี่ย ไม่โดนวะ สมมึง มันถีบ แฮ่ มูฮ่าฮ่าฮ่า ตุ๊บปุ๊ เอื้อ เต็มๆ จนได้ เอื้อ โอ้ย ติดต้นไม้เลย มูฮ่าฮ่าฮ่า ไกลมาก อะสเปะ ตกโปะ มา ตึบเปอ ไม่โดน หลบเก่ง ช่วยหนูด้วย สู้เดียวเลย นี่ไม่โดน สเต็ปหลบ เข้ากรง เข้ากรง อ้าว เข้าไม่ได้ ชิบหายเลย ฟึบ ไม่โดนว่ะ ไม่โดน ไม่ได้สักตัว ผมขอให้ได้สักตัว จะไปซื้อ ไม่เหลือแล้ว รอบสุดท้าย เอ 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 เอาอีห่านี่ มาดิ มูฮ่าฮ่า ตบโป๊ะเลย จะพาไปข้างล่าง เพื่อเจอพีระมิด อยู่นี่ เฮ้ย นั่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เอ มาแล้วไง ชิบหายแล้ว ไอ้แพ็กกี้ ไพโรแรปเตอร์มาหาพ่อมา ไพโร ไพโร โอ้ย ไพโรกดผิด ปึ๊บ ปึ๊บ เอา ชี้ไม่ได้ ไดโนคอย ผมขอไดโนคอย 30 ฮะ คืออะไร เฮ้ย Veloceraptor มาดูกันว่าตัวนี้มีอะไร เอา ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ต้องรอก่อนนะ มารอกันก่อน กดรัวๆ รัวๆ เป็นไปบ่ได้ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้ ต้องกระโดดก่อนนะ คืออะไรวะ เฮ้ย อโลซอรัส อโลซอรัส เฮ้ย ตายแล้วกู มา เหยื่อพ่อไม่เหลือแล้ว ขอหนึ่ง ขอหนึ่งก้อน เออ เต็มๆ ไม่เหลือ ไม่ได้เลย โซโปะ ไม่เห็นมีท่าอะไรเลยวะ มูฮ่าฮ่า ไม่ แม่ แม่จ๋า ไม่เอา อย่ากัดหนู กัดไอ้นุ่นนุ่น อือ เสือ มาดูกันว่ามันจะกัดกีก้าได้ไหม อีเสือ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะได้ ใครจะได้เนื้อ หรือจะมีคนตาย เฮ้ย ผมเนี่ยแหละจะตาย เฮ้ย โอเค มันได้ Veloceraptor มาแล้ว ไดโนคอยก็คือ เอ้ย ลูกอมนั่นแหละ นั่นแหละ ก็คือไดโนคอย มานี่ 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 มาให้พ่อกินมา โอ้ย โอ้ย อีอาโล โอ้ย สัตว์เอ้ย ปืบ เชื่อ ไอ้บ้าสัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กินกีก้า กีก้า กีก้าหาย กีก้าบอก หายตัว แม่ หมู 555 ไม่โดน ไม่เห็นมีอันนั้นเลย อ๋อ เดี๋ยว ก็ขอแค่นี้แหละ เพราะว่าเวลามันเยอะแล้ว ผมจะไปกินข้าว